สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แดงพามาดูบ้านเดี่ยวสวยๆนะคะ หกสิบสาม ตารางวาค่ะ แดงอยู่หมู่บ้านพนาสนแปดนะคะ นิมิตใหม่นะคะ สิบสอง นะคะ พาเข้าไปดูข้างในนะคะ สวยๆเลยค่ะ ซอยเจ็ดนะคะ อันนี้อยู่แยกซอยเจ็ด ซอยสุดท้าย ซอยเจ็ด บ้านสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในสวยๆ บริเวณด้านข้างนะคะ บริเวณด้านหน้ากว้างๆเลยนะคะ ประตูด้านข้างสามารถออกไปได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องครัว ห้องครัวนะคะ อ่า มาเลย ครัวสวยๆเลยค่ะ มีเทเลสนะคะ เทเลส มีเตา มีเออ ฝั่งนี้ก็ออกสามารถออกเป็นลานซักล้างได้ค่ะ สวยมาก อ่า แถมปั๊มน้ำแท้งน้ำให้แล้วนะคะ อ่า แล้วก็มาครัวมีบาร์ให้ มีบาร์สวยๆเลยค่ะ ห้องน้ำกว้างขวางมากๆ แยกของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงให้นะคะ นี่ แล้วก็มาตรงนี้หนึ่งห้องนอน ชั้นล่างหนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องนอนกว้างมาก อ่า แล้วก็ขึ้นชั้นสองนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้นสองเลยค่ะ สวยมากๆ อันนี้ก็คือลานจอด เอ่อ ประตูออกที่จอดรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นดูชั้นสองนะคะ บริเวณชั้นสองนะคะ สามห้องนอน นี่ห้องเบสรูมใหญ่กว้างขวางมากเลย ค่ะ นี่นะคะ ห้องเบสรูม ด้านหน้านี้นะคะ ก็คือทำกระจกสองชั้น ก็คือตรงนี้ทำเป็นห้องพระได้นะคะ ก็คือติดกระจกไว้ให้แล้วสองชั้น นะคะ อ่า นี่มาห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำในตัว ชั้นบนห้องน้ำแยกห้องเปียกนะคะ ห้องเปียก ห้อง แห้ง แล้วก็เนี่ยค่ะ ห้องโถงใหญ่ๆ กว้างขวางมาก อีกหนึ่งห้องนอนฝั่งนี้ มีแต่ห้องกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งห้องนอนตรงนี้ ห้องนี้สามารถเปิดทะลุห้องน้ำได้นะคะ นี่ ห้องน้ำ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ ออกมาตรงนี้ก็คือเข้าห้องน้ำได้ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำกว้างขวางมาก นะคะ นี่บริเวณชั้นสอง ถ้าสนใจหลังนี้ก็ทักแดงมาได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า ค่ะ